สวัสดีค่ะ จากร้านริบบิ้นพวงมาลัยคุณจอยนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูนะ งานที่สมาชิกเราค่ะจากต่างจังหวัดทั้งนั้นเลยส่งกันมาวันจันทร์วันนี้นะคะ วันเดียวเนี่ย11ลังเลยเนาะสมาชิกร้านเราค่ะมีทุกจังหวัดนะอย่างอันนี้มาจากชลบุรีนะคะ อันนี้มาจากนครสวรรค์นะคะนนทบุรีก็มีเนาะ นะคะ มีหลายที่อย่างที่บอกค่ะ อันนี้ก็มาจากอยุธยานะคะ จะพาดู นะอุตรดิตถ์ก็มีอย่างที่บอกค่ะ มีทุกจังหวัดนะเขาก็ใครทำเสร็จเมื่อไหร่ก็ส่งกันมาร้านเราไม่ได้เร่งนะคะ งานเนี่ยเสร็จเมื่อไหร่ก็ส่งมากันเนาะพอส่งมาเสร็จแล้วเนี่ยจอยก็จะเอามาตรวจงานให้ก่อนที่จะไป ส่งที่ตลาดนะคะ งานก็จะลักษณะประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นลังที่ว่าเขาส่งกันมานะคะ วันจันทร์วันนี้วันเดียวเนี่ย11ลังนะ ยังไงใครส่งมาแล้วก็จะเย็นๆรอนิดนึงนะคะ ทางเราก็จะค่อยๆไล่ทยอยตรวจให้นะคะ ร้านเรารับซื้อจริงมีงานให้ทำตลอดค่ะ วันหยุดยาวใกล้จะถึงแล้วนะคะ ใครไม่ได้ไปไหนเนาะก็ทำงานเสริมอยู่ที่บ้านกันดีกว่าค่ะ ไม่เสี่ยงโควิดด้วยไม่ต้องเดินทางมาเรียนที่ร้านก็ได้นะคะ สั่งอุปกรณ์ไปเรียนค่ะ เรามีคลิปสอนดูเข้าใจง่าย คลิปนี้เราก็เปิดเป็นแบบสาธารณะนะคะ ทุกคนเข้าไปดูได้ตัดสินใจก่อนทำได้นะคะ งานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะมีวิธีการเรียงวิธีการส่งค่ะ นะดูเอาอย่างที่เพื่อนเขาส่งกันมานะคะ นะคะ ยังไงขอฝากร้านเราไว้ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ